ต ja ah ja um um bon ันายารู no ้จีเรียงที่หนึ Bron ่องนายอบพันหนึ่งก็เพราะถ้าจะตายตันายตันึ่ตันึ่เล็บโบพอติดซีอะตัวซีเราไปตรวจหน่อยท้ตัวนั้ไม่ดีนี่ียวตัวจะสายต่ว่าเดี๋เหมือนไตโร่หน่อยจะตัวแม็กซ์วีมันเด็กอยู่ก็ต้อซาตัวเด็กจะแค่หนูกูจีตาจน้อเด็ก กาตเตดาละกาตเตอร์เด็กเกจุนเอาคุชี่ขี่หัวไดุ้ชชี่ตนเอาคุชชี่ทำโน้ตเสียงได้ตนเอากาตเตอร์จด้คุชชี่นะคือกาตเตอร์ได้ถ้ากาตเตอร์ไคุชชี่พอไปตัวนี้สำนักกาตเตอร์ด้ที่ใหญ่คือมักขี่ยรื่อเสียงตุนเอาเยอสี่สิบลิตร cái cái này là xì cái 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 hay cái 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 cái

妈慢开，你这个车子得了。一头 cattle 都一头 cattle 都吃稀哈，我一一头看到有么吃样的，包车的，开的多嘞。 ấy rồi, một cái kia mà lấy xe thì đó